Baseline สำคัญอย่างไร ในการวางแผนนะครับ เราจำเป็นต้องทำการ save baseline หรือจะเรียกว่าทำการ save ตัว Master Plan เก็บไว้ก็ได้ ทีนี้ทำไมถึงจะต้องมีตัว baseline ก็เพราะว่าตัว baseline นะครับจะเป็นตัววัดนะครับกับตัวของ actual หรือว่าการปฏิบัติจริง ทั้งเรื่องของกำหนดเวลาเรื่องของเปอร์เซ็นต์งานนะครับ แล้วก็เรื่องของตัวของ cost นั่นเองนะครับ ดังนั้นเราถึงจำเป็นต้องทำการ save baseline เพื่อทำการเปรียบเทียบสิ่งที่ทำจริงกับตัวของแผนงานที่เราวางไว้ หรือจะเรียกว่าตัว Master Plan ก็ได้นะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการใช้ baseline ในการเปรียบเทียบผลการดำเนินการนะครับ ตามภาพเป็นแผนงานที่ทำด้วย Primavera นะครับ คอลัมน์ที่เราจะใช้ในการเปรียบเทียบคือ Schedule Percent Complete กับ Performance Percent Complete Schedule Percent Complete หมายถึงเปอร์เซ็นต์งานตามแผน Performance Percent Complete หมายถึงเปอร์เซ็นต์งานที่เราทำได้ ปรากฏว่านะครับ ถ้าเราดูจากข้อมูลนี้ Performance Percent Complete หรือผลงานที่ทำได้สูงกว่านะครับ Schedule Percent Complete หรือเปอร์เซ็นต์แผน ถ้าผลดำเนินการเป็นอย่างนี้น่าจะดีใช่ไหมครับ แต่ปรากฏว่าถ้าเราไปดูที่ตัว baseline นะครับพบว่าแผนนี้ยังไม่ได้นำตัว baseline มาเทียบ ดังนั้นนะครับเราจำเป็นต้องทำการ assign นะครับ baseline เข้ามา ในที่นี้นะครับเราทำการ maintain หรือว่าตัว add ตัว baseline ที่เป็นตัว master plan เข้ามาเทียบ แต่นะครับเราจำเป็นต้องไปที่เมนู project assign baseline แล้วทำการเลือกแผนงาน master ดังกล่าวนะครับ มาเป็นตัวเปรียบเทียบกับผลการดำเนินงานนะครับ เมื่อเราทำการเลือกตัว baseline หรือ master plan มาเทียบแล้วเนี่ยนะครับ เราจะได้เปอร์เซ็นต์งานตามแผนนะครับ เทียบกับเปอร์เซ็นต์งานที่ทำได้ ดังนั้นผลที่พบตรงนี้นะครับ ปรากฏว่าผลการดำเนินงานนะครับ ต่ำกว่าเปอร์เซ็นต์งานตามแผนนั่นเอง ดังนั้นนะครับ baseline นะครับ หรือ Master Plan ที่เราบันทึกไว้ถึงมีความสำคัญที่ใช้ในการเปรียบเทียบผลการดำเนินงานนั่นเอง ลองไปปฏิบัติดูนะครับ